ปลุกตำนานความเฮี้ยน นางนาคพระโขนง จ๊อบ ยี่หวา ถูกเลื่อนให้ถ่ายทอด รักสุดอมตะเริ่ม สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะ เตรียมปลุกตำนานความเฮี้ยนที่ชาวบางพระโขนงจดจำขึ้นใจ เป็นการโคจรกลับมาพบกันอีกครั้งของสองพระนางจ๊อบทัชพลและยี่หวาปรียาการ กับละครตำนานสุดรักอมตะ นางนาคพระโขนงของผู้จัดแป๊บนริศ บอสใหญ่แห่งค่าย My Advert ร่วมกับคนเขียนบทโทรทัศน์อาจารย์กอล์ฟสรรัตน์พร้อมด้วยผู้กำกับคู่ใจคุยทวีวัฒน์รวมด้วยนักแสดงมากฝีมือไม่ว่าจะเป็นแชมป์ธนาทิพย์ แก๊ปชนกสุดา เฟรดอริสรา น้ำหนึ่งสุทธิเดชานัย แควงวริชา แก๊ปจักริน ดนูชุตินาวี นิวสรุต ศีลรุจิวานิช และโซเฟียทิปภา นับเป็นอีกหนึ่งตำนานของละครผีไทยที่โด่งดังที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ และคนไทยทุกคนรู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในละครเรื่อง หนังนาคพระโขนง บทประพันธ์บทโทรทัศน์โดยสรรัตน์จิรบวรวิสุทธิ์ กำกับการแสดงโดยทวีวัฒน์วันทา ซึ่งเป็นเรื่องราวความรักต่างภพของแม่นาคและนายมาก แห่งบางพระโขนงที่แม้กระทั่งความตายก็มิอาจพรากทั้งสองจากกันได้ เมื่อชาวบ้านรู้ว่านาคเป็นผีจึงต้องหาทางกำจัด แต่ต่อให้มีผีแม่นาคเฮี้ยนแค่ไหนก็ยังไม่น่ากลัวเท่าความโหดร้ายภายในใจของมนุษย์ โดยสองพระนางจ๊อบยี่หวาต่างก็นับถือยานาคกันอยู่แล้ว และยิ่งได้รับเลือกมาเล่นเรื่องนี้ยิ่งทำให้ทั้งคู่รู้สึกดีใจ มีความตั้งใจอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุด ซึ่งยี่หวาได้เผยว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากเลยค่ะ ที่ได้ถ่ายทอดหนึ่งในอมตะของหนังนาค ซึ่งแน่นอนว่ามาพร้อมกับความกดดัน เพราะเรื่องนี้ก็คือรีเมคมาหลายรอบแล้ว เราสองคนทำการบ้านกันก่อนค่อนข้างหนัก ฝากหนังนาคพระโขนงเวอร์ชันนี้ด้วยค่ะ อยากให้เปิดใจดูพวกเรารับรองว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมมองอย่างแน่นอน ซึ่งทางด้านจ๊อบเสริมว่าเราอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ มันเป็นงานที่ทั้ง part production part ตัวละคร part เรื่องราวดีมากสำหรับผม อยากให้ทุกคนได้ดูไม่อยากให้พลาด ซึ่งหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่อยู่ในใจทุกคนครับ ร่วมสัมผัสและเอาใจช่วยไปกับตำนานความรักสุดอมตะของนางนาคกับนายมาก แห่งบางพระโขนงคนกับผีจะอยู่ร่วมกันได้หรือไม่ และความเฮี้ยนของผีนางนาคจะเหมือนที่ชาวบ้านร่ำลือกันจริงแท้แค่ไหน พิสูจน์ความเฮี้ยนพร้อมกันในละครเรื่องนางนาคพระโขนงออกอากาศในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกา เริ่มตอนแรกในวันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะ